นี่สามอย่าง แล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บเสาวรสอีกอย่างหนึ่งนะครับ อืมต้นนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ สวัสดีครับผม thapo วันนี้มาหาของกินอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาหา ผักกูดนะครับผักกูดแล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างนะ ตอนนี้ก็นี่ผักกูดก็อยู่ข้างนู้นนะ ผมกำลังจะเดินไป แต่ว่าต้องลงในน้ำก่อน อันนี้มาเก็บผักกูดนะ มาเก็บผักกูดข้างคลอง แล้วก็ฝนก็ตกปรอยๆนะครับวันนี้ ผักกูดตอนนี้สวยงามมาก ไม่ค่อยมีใครเก็บนะครับ ช่วงนี้ของกินเยอะนะครับ ของกินเยอะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครเก็บนะครับ ช่วงนี้ แต่ผม จะมาเก็บ ดู สวยงามมากดูนี่ดิ สวยไหม
ว้าว
ยอดอ่อนๆกำลังพอดีนะครับ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า อู้ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ดูดูดู สวยงามสวยงาม มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้น สวยงามมาก ได้อีกกำหนึ่งแล้ว ใกล้จะพอแล้ว เดี๋ยวเก็บแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอ้สวยงามมาก นี่โอเคครับแค่นี้พอนะครับเพราะว่าได้เยอะแล้ว เยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเก็บ อย่างอื่นต่อถ้ามีนะ Nope. โอเคขึ้นไปที่กระท่อมข้างบนก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้าง โอเคไปเจอกันที่กระท่อมข้างบนนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็มาถึง อ่า กระท่อมของลุงนะที่จริงไม่ใช่ของของผมนะ นี่จะมาเก็บอันนี้ ของกินอีกละ นี่กำลังพอดีแล้วเนี่ยอ่อนๆนี่ ไม่แก่เกินนะครับ กำลังพอดี พอดีพอดี ไม่แก่เกิน อ่าใส่กระเป๋า อะไรมีกว่านี่ ขึ้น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 โอ้เพียบเลย ไม่ไม่มีอีกลูกไหมเอ่ย โอ้อันนั้นลูกนั้นแก่แล้วนะ เห็นปะ ใจมาก แก่เห็นว่าเห็นว่า นี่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  แก่แล้ว ลูกนั้นแก่แล้ว ใช่ ว้าว ข้างบนนู่นมีแต่สูง นี่ก็แก่แล้วเนี่ย อันนี้แก่แล้ว อ่าทางนี้ทางนี้ก็ยังมี มีลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งสองลูก อ่อนเกิน นี่ลูกนี่ โอ้อันนู้นเยอะมากดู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  เห็นป่ะ สี่ห้าลูก เยอะมาก โอ้พอละพอละ เยอะแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเคไปหาอย่างอื่นต่อเลยนะครับ โอเคครับเก็บเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ไปหาอย่างอื่นต่อดีกว่าเผื่อมีแล้วผมจะไปเก็บบักนอยอีกนะครับบักนอยอย่างหนึ่ง หรือว่าชิโปเดนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บอีกตอนนี้ก็อยู่ที่นาเดี๋ยวก็จะขึ้นเขาอีก ไปเก็บบักนอยนะครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ลมแรงมากอยากจะบอกว่าลมแรงมากวันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลมแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปหาอย่างอื่นดูอินเสิร์ตท้องนา ของลุงก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงสวน อ่าอันนี้แล้วเคยลงคลิปให้คลิปหนึ่งแล้วนะครับ ที่เก็บบักน้อยนี่เคยลงคลิปให้ทีหนึ่งแล้วแต่วันนี้ก็มาเก็บแบบ น่าจะเยอะกว่าวันก่อนมาก ดู น่าเยอะน่าจะเยอะงวดนี้ นี่ครั้งนี้รู้สึกว่าลูกมันจะใหญ่กว่านะเห็นไหม ที่มาเก็บครั้งที่แล้วลูกมันเล็กๆเนาะ อันนี้ลูกใหญ่กว่าเยอะเลยเห็นไหม แล้วก็ผลมันก็เยอะกว่า รอบนั้นด้วยรอบที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับจาก คลิปที่แล้วนะ มันไม่ค่อยมีนะครับคลิปที่แล้ว มันมีแต่ว่ามันยังเล็กๆอยู่นะครับ ลูกยัง ไม่ค่อยเยอะเท่านี้นะครับ แต่นี่เยอะแน่นอนวันนี้ นี่ดู เก็บ เยอะจริงดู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  ไม่เชื่อดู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  เยอะจริงๆนะเนี่ย ว่าเยอะมากเลยนะ ดูแต่ว่าลูกมันใหญ่นะ งวดนี้ดู ใหญ่มาก มีอีกไหมเนาะ มันจะมีอีกไหมเนาะ ไม่มีก็ไปต้นอื่นต่อแต่ว่ามัน ได้เยอะมากแล้วนะดู ว้าว พอแล้วนะครับ พอแล้วพอแล้ว นี่ ไปเยอะมากเดี๋ยวผมไปเทให้ดูแล้วก็อีกสองอย่างเดี๋ยว ถ่ายให้ดูเลยนะครับโอเค ไปดูกัน ปัง สามอย่าง แล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บเสาวรสอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเสาวรสจะมีคนมาซื้อนะครับอันนั้นเสาวรสอาจจะมีคนมาซื้ออันนี้ก็ วันนี้ก็มาเก็บ ของกิน สามอย่างนี่นี่นี่ นะครับเดี๋ยวไปเก็บเสาวรสเสาวรสก็ อยู่ หลังบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บ เสาวรสกันต่อเลยนะครับต่อไปไปเจอกันที่ใต้ต้นเสาวรสนะครับโอเคไปกัน ปังโอเคและตอนนี้ผมก็กลับมาถึงแล้วตอนนี้ก็อยู่ ใต้ต้นเสาวรสนะครับเสาวรส นี่ อันนี้ลูกเล็กนะครับลูกเล็กๆ ลูกใหญ่ก็มีนี่เห็นไหม ลูกใหญ่ เห็นป่ะเห็นป่ะเปล่า นี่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  อันนี้มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ นี่เสาวรส ไม่ได้ปลูกมันนะ อันนี้มันเกิดเองนะครับ หนูกิน เห็นหล่นไหมมันหล่นไหม ว้าว เสาวรสทั้งนั้น มันหล่นเยอะมากเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเนาะ ดูดิ ดูดิดูดิ อันนี้ดีไหมนะดูดิดูดิ หรือว่าสีมันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว มันหล่นเยอะนะครับดู นี่ หล่นเยอะมากว่านี่โดนต่อมาอีก นี่ สองลูกนี้ได้อยู่ หนูกินมันเยอะมากเลยนะ รู้สึกว่า ตอนแรกมองไปเมื่อวาน เหมือน มันอันนั้นนะ เหมือนไม่มีอะไรกินมันนะ แต่มาดูใกล้ๆปุ๊บ รอยกินเยอะมาก อืม มันตกนานแล้วนี่ ลูกใหญ่ๆลองบีบดูไหม ดูข้างใน อืมต้นนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ โอ้ต้นนี้หวานต้นนี้หวาน หวานหวานหวาน อืมหวาน ลูกนี้สวยแต่ว่ามันเสีย โอ้ลูกดูลูกลูกเห็นไหมเห็นไหม โอ้ อืม ลูกใหญ่นะต้นนี้ลูกใหญ่มาก อุ๊ยอุ๊ย เออเออเออ มันหล่นเยอะมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกว่า ดู เหมือนมันไม่ค่อยดี ลูกนี้ดีเปล่า ลูกนี้ใช้ได้ใช้ได้ดูดู ดีอยู่ดีอยู่ดูดีอยู่
Wow.
เกือบเต็มกระเป๋า อีกแล้วกระเป๋าใบนี้นี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ปังครับได้ไม่ค่อยเยอะนะ โอเคครับคลิปหาของกินและผลไม้นะครับเสาวรสนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเจอกันใหม่
Nope.
คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ